สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้
วันนี้เวลา 8:58 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้พระสงฆ์และคณะบุคคลต่างๆเฝ้าและเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นายประสิทธิ์ผาสุขปลัดเทศบาลตำบลหัวกุญแจนำคณะกรรมการผู้สนับสนุนและผู้ร่วมกิจกรรมเดินวิ่งมินิมาราธอนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดกิจกรรมสมทบทุนมูลนิธิอานันทมหิดลในโอกาสนี้พระภิกษุร่วมเข้าเฝ้าด้วย คุณหญิงพันเครือยงใจยุทธประธานชมรมอาสาสมัครอีสานเขียวและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี 2562 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย ศาสตราจารย์เกียรติคุณคุณหญิงไขศรีศรีอรุณกรรมการและเลขานุการมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานำผู้บริหารบริษัทอสมทจำกัดมหาชนและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายหน้ากากผ้าปักภาพวาดฝีพระหัตถ์เนื่องในโอกาสครบ 18 ปีรายการนายเอนเตอร์เทนสมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
นักเรียนในร้อยฟังว่าเนี่ยเห็นไหมเรียนประวัติศาสตร์และประวัติศาสตร์ก็เอาไป ทำเป็นการแสดงได้
นายลลิตถนอมสิงห์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนานำนายทัศยะโนสกิประธานกรรมการบริหารบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา นายชวลิตเอกบุตร กรรมการบริหารมูลนิธิ SCG นำคณะผู้บริหารมูลนิธิ และคณะผู้จัดการประกวดยุวศิลปินไทย ประจำปี 2563 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ในโอกาสนี้ผู้ชนะเลิศการประกวดร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นายชวิตชื่นเจริญ รองประธานสหกรณ์เครดิตยูเนียนท่องเที่ยวไทยเพื่อการพัฒนาจำกัด และนายสุเทพอารมณ์รัก อดีตคณบดีวิทยาลัยการท่องเที่ยว และอุตสาหกรรมบริการมหาวิทยาลัยนครพนม นำคณะผู้บริหารสหกรณ์เครดิตยูเนียนท่องเที่ยวไทยเพื่อการพัฒนาจำกัด และคณะกรรมการบริษัท NTL Corporation Group จำกัด และบริษัทในเครือ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางฐานิกาพิษาเอกนาม นายกสมาคมสหพันธ์โหรแพทย์แผนไทยและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดออนไลน์ประจำปี 2563 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายศาสตราวงศ์จุมปู ผู้อำนวยการโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์พะเยา ในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และประธานกลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ในพระราชูปถัมภ์นำคณะผู้บริหารกลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์พะเยา ภูเก็ต ร้อยเอ็ด ยะลา กาญจนบุรี ศรีสะเกษ ระยอง ลพบุรี นครศรีธรรมราช หนองบัวลำพู สมุทรสาคร กำแพงเพชร ในพระราชูปถัมภ์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรายงานการจัดการศึกษาประจำปี 2563 และกิจกรรมเทิดพระเกียรติ 120 ปีสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระครูกันตรัตนาภรณ์เจ้าอาวาสวัดเขาสุกิม ตำบลเขาบายศรี อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยคณะพระสงฆ์และคณะศิษยานุศิษย์ พระครูวิสิทธิยานเถระ หลวงปู่สมชาย ทิตะวิริโย อดีตประธานสงฆ์วัดเขาสุกิม ตำบลเขาบายศรี อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี เฝ้า และเฝ้าทูลละอองพระบาท ถวายและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย พระพุทธรูป พระมงคลมุนีไพรีพินาศ รูปเหมือน พระวิสุทธิยานเถระ หลวงปู่สมชาย ทิตะวิริโย และเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย กับผลทุเรียนพันหมอนทอง พร้อมด้วยสิ่งของต่างๆ เพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัย นายสุจินต์ ชัยชุมศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี นำกลุ่มเกษตรกรจังหวัดนนทบุรีเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองนนทบุรี เวลา 10 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงแทนพระองค์ณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้
ข้าพุทธเจ้าศาสตราจารย์ รู้สึกสำนึกในพระ ให้ผู้บริหาร และราชการมีพันปีหลวง เพื่อการจัดเจ้าหน้าที่ และนักศึกษาบรมราชกุมารี
ศาสตราจารย์นายแพทย์สิริฤกษ์ทรงศิวิไลปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา
ซึ่งเป็นหนึ่งในวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์
วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนำนักศึกษาสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียเฝ้าทูลละอองพระบาท
พงศิษจากประเทศไทยสาขาวิทยาคอมพิวเตอร์
รับพระราชทานทุนการศึกษาพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อการพัฒนาการศึกษาในภูมิภาคเอเชียประจำปีการศึกษา 2562ทุนการศึกษาพระราชทาน
นางสาวพานุมาตรโสจิธรรม 5นางสาวพิชาพรบัวชนะจากประเทศไทยสาขาวิชาวิศวกรรมอุตสาหการและการนายภูมิวิทย์จตุรงค์สำริดจากคุณแลซันดาจากประเทศเมียนมาสาขาวิชาวิศวกรรมอุตสาหการและการผลิต ในเทคโนโลยีประเทศไทยสาขาวิชาการสำรวจระยะไกลและระบบสารสนเทศ 12 นางสาวอิสรามหัต
ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อการพัฒนาสิ่งแวดล้อม
14 นางสาวราวีนาเพเบา
ในภูมิภาคเอเชียประจำปีการศึกษา
จากประเทศชื่นธนกรีนุชกรจาก
2562 และทุนการศึกษานามพระราชทาน
19 นางสาวนิติการวิศวะแสงสุขจากประเทศไทยสาขาวิชาโลหะจากประเทศไทยสา
ลุ่มน้ำโขงพิจัย ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปีการศึกษา 2562 ในโอกาสนี้
1 นางสาวชนนิกาปิยะวรสุธีจากประเทศไทยวิชาการพัฒนาและความยั่งยืนทำอาหารและเทคโนโลยีชีวภาพสาวเบอร์นาบูดาโคกีจากประเทศเนปาลสาขาโรจจากประเทศไทยสาขาวิชาการจัดการสภาพแวดล้อมชุมชน
ข้าราชการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ผู้บริหารสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย และเจ้าหน้าที่สถาบัน
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราช
ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย
สาขาวิชาวิศวกรรม
ต่อจากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายคาซุยะ นาซิดะเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับหน้าที่ เวลา 14:09 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นางสาวออนอุมาเกษตรพืชผลกรรมการผู้จัดการบริษัทโอเคแมสจำกัดนำคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดงานมหกรรมมีเทศมีทอล์กปีที่ 9 ประจำปี 2563 และเงินที่ผู้ร่วมงานสมทบทุนเพื่อสมทบทุนมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์สมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาและโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยในโอกาสนี้พระภิกษุร่วมเข้าเฝ้าด้วย นายสัญญามุ่งหมายรองประธานคณะกรรมการจัดงานทำบุญอายุวัฒนมงคล 69 ปี พระครูวิจิตรธรรมรัตน์เจ้าอาวาสวัดนามะตูมจังหวัดชลบุรีและงานตักบาตรข้าวต้มหางลูกโยนตำบลนามะตูมประจำปี 2563 นำนายพนัสสุภสิริลักษณ์กรรมการผู้จัดการบริษัทพนัสวิศวกรรมและบริหารก่อสร้างจำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดงานสมทบทุนมูลนิธิอานันทมหิดลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายข้าวต้มหางลูกโยนที่ชนะเลิศจากการประกวดกับขนมไทยตำบลนามะตูมในโอกาสนี้พระภิกษุร่วมเข้าเฝ้าด้วย รองศาสตราจารย์สุวิทย์แซ่เตีย อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี นำคณะผู้บริหารและนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ และสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายสมชาย พิสิทธิ์กุลสุนทร ประธานกรรมการมูลนิธิ เพื่อกองทุนโครงการเกษตรอาหารกลางวันในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นำนายวิสูตร พันวุฒิยานนท์ กรรมการผู้จัดการบริษัท HR Digest จำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล
君子好，我是中国的生活上交的，我们的。
นางสาวศิวาพรพงษ์เจริญ เลขานุการมูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ นำคณะกรรมการมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือแผนภูมิอุปกรณ์การศึกษาวิชาโหราศาสตร์ไทย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2564 พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุขกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิพระดาบสนำนางภูลเพิ่มอัศวราชัน ประธานกิตติมศักดิ์บริษัทจอเจริญชัยนายเจ้าจำกัดอำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาท น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถไถนาเดินตาม พร้อมอุปกรณ์และรถยนต์ เพื่อพระราชทานแก่โรงเรียนลูกพระดาบสสมุทรปราการ กับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เวลา 14:33 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดา พระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายปีกะตาปิโอละ เอกอัครราชทูตแห่งสหภาพยุโรปประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลลา ในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ ในโอกาสนี้นางโอกะชูมิโลตาปิโอละภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือโดยมีพลเรือโทวิชัยมนัสสิริวิทยาเจ้ากรมแพทย์ทหารเรือพร้อมด้วยข้าราชการลูกจ้างและพนักงานราชการกรมแพทย์ทหารเรือเข้าร่วมในพิธี ต่างรู้สึกซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อเพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด -19 ทั้งนี้โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือเป็นโรงพยาบาลระดับตติยภูมิของกองทัพเรือมีพันธกิจในการรักษาพยาบาลข้าราชการกลาโหมพลเรือนลูกจ้างตลอดจนครอบครัวและประชาชนทั่วไป โรงพยาบาลให้การตรวจและรักษาผู้ป่วยโควิด -19 เป็นจำนวนมากและมีอัตราเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งผู้ป่วยส่วนใหญ่มีภาวะพร่องระบบทางเดินหายใจและมีความรุนแรงของโรคจำเป็นต้องได้รับการรักษาโดยการใส่ท่อช่วยทางเดินหายใจอัตราเฉลี่ย 100 รายต่อเดือน มีผู้ป่วยหนักในหอผู้ป่วยวิกฤตจำนวน 11 รายต่อเดือน ปัจจุบันมีชุดอุปกรณ์ปกป้องทางเดินหายใจแบบจ่ายอากาศบริสุทธิ์หรือ PAPR จำนวน 10 ชุด การได้รับพระราชทานชุดอุปกรณ์ปกป้องทางเดินหายใจแบบจ่ายอากาศบริสุทธิ์หรือ PAPR จะทำให้บุคลากรทางการแพทย์สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีความปลอดภัยสูงสุดสามารถช่วยเหลือชีวิตของผู้ป่วยได้อย่างทันท่วงที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกกิตติมศักดิ์และประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาพระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์แก่โรงพยาบาลยะลาจังหวัดยะลาและโรงพยาบาลคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร วันนี้ที่อาคารผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลยะลาจังหวัดยะลามีพิธีรับมอบเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกกิตติมศักดิ์และประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา ที่ได้พระราชทานงบประมาณจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆ จัดซื้อเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานแก่โรงพยาบาลยะลาจำนวน 5 เครื่องเพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วยโควิด -19 เนื่องจากการระบาดระลอกใหม่ในครั้งนี้ส่งผลเป็นวงกว้างทำให้มีผู้ป่วยเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลเป็นจำนวนมาก ขณะที่หลายโรงพยาบาลขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์โดยเฉพาะเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์เป็นอุปกรณ์ที่มีความจำเป็นและสำคัญในการช่วยชีวิตผู้ป่วยภาวะหายใจล้มเหลวหรือมีภาวะพร่องออกซิเจนเพื่อเพิ่มโอกาสของการรอดชีวิตจากผู้ป่วยอาการหนักได้มากยิ่งขึ้นด้วย เช่นเดียวกับที่โรงพยาบาลคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรมีพิธีรับมอบเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานจำนวน 2 เครื่องนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นแก่ประสบนิกรจังหวัดกำแพงเพชรซึ่งโรงพยาบาลจะนำอุปกรณ์ที่ได้รับพระราชทานไปใช้ดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด -19 อย่างเต็มกำลังเพื่อให้ประชาชนทุกคนพ้นจากวิกฤตของการแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 ต่อไป วัดปทุมวนารามและสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาส่งมอบอาหารพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงห่วงใยประชาชนที่ประสบความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคแก่โครงการกล่องอาหารปันสุขโดยวัดปทุมวนารามราชวรวิหาร มูลนิธิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกสนองพระดำริเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ซึ่งวัดปทุมวนารามและมูลนิธิพร้อมด้วยจิตอาสาได้ประกอบอาหารจัดลงกล่องอาหารปันสุขและกล่องขนมปันสุขเพื่อนำไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและนำไปมอบให้กับประชาชนที่ประสบความเดือดร้อนเพื่อบรรเทาความทุกข์ยาก ในวันนี้ได้ส่งมอบกล่องอาหารปันสุขแก่บุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่อาสาปฏิบัติงานหน่วยบริการฉีดวัคซีนโควิด -19 ที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนจำนวน 120 ชุด และประชาชนชุมชนหน้าวัดบุญรอดธรรมารามเขตพระโขนงจำนวน 200 ชุด มอบถุงยางชีพให้กับประชาชนชุมชนเขตพระโขนงและชุมชนแฟลตการรถไฟเขตปทุมวันอีกจำนวน 120 ชุด สำหรับกล่องขนมปันสุขได้มอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยจำนวน 100 กล่อง ส่วนที่สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดามีบุคลากรและสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์รวมถึงจิตอาสาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาผลัดเปลี่ยนกันมาบรรจุอาหารนำส่งให้กับบุคลากรทางการแพทย์ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล วันนี้นำไปมอบที่โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนจำนวน 200 กล่อง โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะจำนวน 200 กล่องและโรงพยาบาลสนามในสังกัดกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยจำนวน 100 กล่องเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ส่งมอบแรงใจแก่บุคลากรทางการแพทย์ในการรักษาผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 เพื่อสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาในการทำความดี จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ